สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง DreamMakerChannel ช่องคนชอบเล่นเกมชอบเล่นเอง <laughs> วันนี้เราก็มาอยู่กับการประกอบ gundam นะ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็น Unicorn Gundam Destroyer Mode ขนาด หนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะ จริงๆก็อยากจะลองเล่นตัวที่มันใหญ่ๆนะ แต่ก็คือแบบโอเคเราต้องค่อยๆพัฒนาจากตัวเล็กๆไปนะ โดยที่เท่าที่ดูจากข้างกล่องเนี่ย อันนี้เหมือนเขาไม่ค่อยได้ทำอะไรมากนะ แทบจะไม่ได้ทำสีเลยมั้งคือแบบ <laughs> เหมือนต่อให้ดูเฉยๆเลย อันนี้เหมือนเหมือนต่อให้ดูเฉยๆนะ ก็แบบก็สวยดีนะ โอเคนะ แต่ว่าเราก็จะตกแต่งมันนะ ตกแต่งมันให้มันสวยกว่าเดิมนะ ไม่รู้ตกแต่งแล้วจะสวยกว่าเดิมหรือเปล่า ก็ดูจากภาพที่เขาทำให้เนี่ยนะ มันก็เหมือนกับเขาแค่ประกอบเฉยๆมั้ง ไม่ได้ตัดเส้นเลยหรือเปล่า หรืออาจจะพ่นสีเดิมๆลงไปแล้วก็ไม่ตัดเส้นอะไรเงี้ย ไม่แน่ใจนะ ก็ แต่ก็ดูสวยดีนะ อย่างตอนนี้ก็อยู่คอนโดนะ พวกนี้เป็นอุปกรณ์ประกอบทั่วไปใช่ไหม อุปกรณ์ที่เราจะใช้ตกแต่งงานนะ ไม่เน้นทำสีนะ เพราะว่า <laughs> มันไม่สะดวกนะ ก็จะมีหนึ่งตัวนี้เอาไว้ทำเหมือนแบบว่า shading ให้ตัวงานมันดูมีความแบบว่าเพิ่มแสงเงาอ่ะ เพิ่มแสงเงาที่มันดูดำๆขึ้นมานิดหนึ่งนะ มันก็เป็นสูตรน้ำนะ เราเอาพู่กันทาได้เลยนะ และนี่ก็คือ Pigma Brush นะ ก็เป็นปากกาตัดเส้นที่หาได้ทั่วไปนะ ก็มีสั่งสีเทาอ่อนกับเทาเข้มเพิ่มไปแล้ว เพื่อที่จะเอามาแบบไล่แสงเงาให้มันดูสวยงามขึ้นนะ ก็ใช้คำว่าทดลองนะ เดี๋ยวมันจะดีหรือมันจะไม่ดีก็เดี๋ยวรู้กัน ก็สำหรับแลกเกอร์เคลือบ gloss กับ semi gloss เนี่ยมันมันเลี่ยงไม่ได้จริงๆนะ เออมันไม่มีวิธีการที่ดีกว่านี้แล้วก็ใช้เป็นกระป๋องไปนะ ก็ไปพ่นลงระเบียงเอา <laughs> เสร็จแล้วเราก็มาดูกันดีกว่าว่าในกล่องมันได้อะไรบ้างนะ นี่ก็คือคู่มือที่สวยงาม <laughs> ก็เท่าที่ดูนะอันเนี้ยมันมันเหมือนต่อแบบต่อเฉยๆ แล้วก็พ่นสีขาวเฉยๆ ไม่ไม่ได้ตัดเส้นด้วยซ้ำนะ ก็ดูไม่แย่แล้วนะ โอเค แต่ว่าเราก็จะตัดเส้นหรืออะไรนิดๆหน่อยๆนะ เดี๋ยวเดี๋ยวดูความเหมาะสมก่อนว่าทำยังไงให้มันดูพอดีนะ เพราะว่า ตัวมันโคตรจะเล็ก <laughs> คือหนึ่งต่อร้อยสิบสี่เนี่ยก็รู้ว่าตัวมันเล็กนะ แต่คือแบบเล็กจริงครับ เนี่ยคือเล็กมากนะ เดี๋ยวจะแกะแผงแล้วก็วางให้ดูทีละแผงนะ ก็จะเห็นได้ว่าตัวมันเล็กมากเลยนะ <laughs> นี่ดูขนาดนิ้วชี้เทียบกับขนาดหัว เอ๊ะแต่มันไม่รู้นี่นะว่านิ้วชี้เราใหญ่แค่ไหน นี่หัวประมาณเซนครึ่งเองนะ <laughs> ก็คือตัวมันก็ค่อนข้างเล็กอะนะ เพราะงั้นไอการที่จะไปตัดเส้นมากๆนะ ก็มองว่าอาจจะทำให้มัน ดูแบบดูเยอะไปนะ เดี๋ยวเดี๋ยวพิจารณาก่อนนะ เดี๋ยวเริ่มจากการตัดออกมาจากแผงแล้วมานั่ง ดูกันนะว่าทำยังไงดีนะ ไป ก็ตอนแรกที่บอกว่าจะประกอบแบบว่าแผ่ๆให้ดูนะ สุดท้ายประกอบเสร็จไปแล้ว <laughs> ก็มาดูกันดีกว่าว่าประกอบเสร็จแล้วแบบยังไม่ได้ทำอะไรเท่าไหร่นะ มันเป็นยังไงนะ มีแค่แบบว่า พอดีมีปากกาสีดำอยู่ไง ก็เลยตกแต่งในส่วนที่เป็นสีเข้มไปก่อนนะ เพราะว่าถ้าเราเอาปากกาสีดำมามาตกแต่งส่วนที่เป็นสีขาวเลยมันจะ มันจะเข้มไปนะ แล้วเดี๋ยวมันจะไม่สวยงามนะ ก็มาดูกันดีกว่า นี่ก็คือสภาพตอนก่อนที่เราจะตกแต่งนะ ที่ตกแต่งไปแล้วหน่อยหนึ่งก็จะมีอย่างเช่นตรงข้อต่อเนี่ยที่เป็นสีดำๆเนี่ยเห็นไหมเออ อันนี้คือทาลงไปนะ แล้วก็เช็ดออก มันก็เช็ดออกไม่หมดไง ไม่เกลี้ยงไง มันก็จะดูแบบว่าอาเรียวๆหน่อย <laughs> อันนี้เป็นการตกแต่งสไตล์คนขี้เกียจนะ ก็คือเอาปากกาทาลงไป แล้วก็เช็ดออกแค่ไหนแค่นั้นนะ อ่า มันก็จะดู <laughs> มันก็ดูแบบสมจริงขึ้นมานะ แล้วเดี๋ยวสุดท้ายเราก็จะพ่นแลกเกอร์ทับไปนะ คราวนี้ก็มาพูดถึงเรื่องการขยับดีกว่านะ หลังจากที่ไม่ได้เล่นตัวหนึ่งร้อยสี่สิบสี่มานานมากนะ คือเล่นสมัยแบบ ยี่สิบ ปีที่แล้ว จนมาถึงปัจจุบันนะ ก็รู้สึกว่า เอ้ย การขยับเคลื่อนไหวของเขาดีมากนะ ชิ้นไหล่ของเขาข้อต่ออะไรอย่างเงี้ย มัน มันบิดได้เยอะนะ มัน มันทำได้เยอะมาก อ่า แต่ตรงแผงตรงเอวเนี่ยเขาไม่แยกมาให้ ก็ไม่ต้องแยกหรอก ก็มันแข็งแรงดี แยกแล้วเดี๋ยวมันไม่ค่อยแข็งแรงใช่ไหม ขาก็ขยับได้เยอะดีนะ แต่ว่าตรงนี้เขาไม่ ไม่ได้แยกชิ้นให้มันบิดได้แบบเพิ่มขึ้นมาอีกอันหนึ่ง น่าเสียดายที่ตรงเท้าเนี่ยเขา ไม่ได้ทำเป็นแบบสองขยับสองกึกนะ มัน มันได้แค่แบบชิ้นเดียวอย่างนี้ไปเลยนะ แต่ก็นั่นแหละ คือ ถ้าเราอยากได้แบบที่มันขยับได้อย่างนั้น เราก็ต้องไปซื้อเรียวเกตใช่ไหม ซึ่งไม่ดีอ่ะ ขนาดประกอบไอ้เนี่ยยังรู้สึกว่ามันจะหักคามือเลย <laughs> เล่นแค่นี้พอนะ โอเค ก็ แล้วก็เสียดายที่มือแบบมีให้มาน้อยไปหน่อยนะ ที่งงกว่าก็คือเนี่ย ไอตัวเนี้ยนะ เขามีดาบเซเบอร์ตรงนี้ให้ไหม ซ้ายขวาเลยนะ เออ หลังก็มีนะ เนี่ยหลังก็สวยดีนะ มีมาให้สี่อันนะ แต่ที่งงก็คือทำไมนายไม่ให้ดาบเลเซอร์เราแบบว่าเป็นใสๆแบบชิ้นเหมือนอย่างเงี้ยมาสักชิ้นหนึ่ง <laughs> ให้แต่ปืนนะ อะไรวะขี้งกจังเลยอะนาย โอ้ย เสร็จแล้วคราวนี้เรามาดูในส่วนของปืนดีกว่านะ ปืนนี่เป็นส่วนที่ทำสีดำลงไปเยอะๆ แล้วก็จะดูแบบว่าเห็นชัดเจนว่าได้ทำแล้วนะ ก็คือเอาปากกา Pigma Brush เนี่ยสีดำเนี่ย คือป้ายทั่วเลยนะ ป้ายจนดำปีแบบจำไม่ได้เลย เสร็จแล้วก็รอสักแป๊บหนึ่งสัก สี่ห้านาทีนะ พอให้มันแบบมีความแบบเออมันมันเริ่มแห้งนิดหน่อย แล้วก็รีบเอาผ้าเช็ดถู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 ออกนะ ถ้ามันเช็ดไม่ค่อยออกเราก็เอาผ้าเป็นชุบน้ำเพิ่มมานะ มันก็จะเช็ดออกได้ง่ายขึ้นนะ เนี่ยมันก็จะเหลือสีดำลงเหลือติดอยู่ตามตัวงานนะ ก็ไม่เน้นประณีตนะ <laughs> เพราะทำประณีตไม่ได้มันขี้เกียจ ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ขี้เกียจแบบว่า อ๋อแบบเราเราเราเน้นสมจริง เออ ก็มันก็จะได้เป็นอย่างเงี้ยนะ มันก็มีร่องรอยแบบดูแบบ ไม่ว่ามันจะสวยมากขึ้นเนียบหรือไม่เนียบยังไงอ่ะ ที่สำคัญเลยคือมันมันดูมีแสงเงามากขึ้นนะ แล้วมันก็ดูดีขึ้นเฉยๆเลยนะ เออ ส่วนตัวนะ ถ้าใครจะมองว่ามันไม่ดูดีก็ แล้วแต่ครับ อันนี้ก็คือพอใจแล้ว เออ ก็ก็จะได้เป็นงานประมาณนี้นะ แล้วเดี๋ยวก็จะไปพ่นแลกเกอร์เคลือบนะ น่าจะพ่นแบบ เออ semi-gloss ดีไหม อันนี้ semi-gloss นะ ก็คือได้มาครบทั้งสามสีแล้วนะ นี่คือสีดำ สีเทาเข้ม แล้วก็สีเทาอ่อนนะ น่าจะเริ่มลองจากเอาสีเทาอ่อนไปทาที่งานดูนะว่า มันดูดีขึ้นแค่ไหน เดี๋ยวเราลองทำจากโล่ก่อนนะ เพราะว่าโล่เนี่ย มัน <laughs> เป็นส่วนที่อยู่ด้านในนะ ถ้ามันเสียมันจะได้ <laughs> มันจะได้ไม่เห็น <laughs> มา มาดูกัน ในส่วนของวิธีการทำก็ไม่ต้องพิสดารมากหรอก อย่าไปกังวลมาก แล้วก็ทาๆไปเลย เนี่ย ทาลงไปตรงร่องนี้นะ เพื่อให้มันเกิด ความเป็นแสงเงาขึ้นมานะ มันจะไม่ได้ติดมากนักหรอก เพราะว่ามันมันค่อนข้างจะเป็นน้ำๆหน่อย ฉ่ำๆเงี้ย เราทาไปเลย ทาไปเยอะๆ แล้วเดี๋ยวมาดูว่าสีเนี้ยมันมันพอไหมนะ ถ้าสีเนี้ยมันไม่ค่อยพอเราก็ เดี๋ยวสีเทาเข้มเพิ่มเข้าไป ส่วนในเรื่องที่แบบ เอ๊ะ มันมันจะติดทนไหมอ่ะ ก็ไม่ต้องกังวลเลยนะ เพราะว่าสุดท้ายเคลือบแลกเกอร์ <laughs> ทุกอย่างก็จะไปอยู่ในแลกเกอร์นะ อืม ไม่ต้องกังวลเลย ทาไปช่ำๆหน่อยนะ ฮะ ก็จะได้มาเป็นประมาณอย่างนี้นะยังไม่ต้องรีบเช็ดนะรอแป๊บนึง สัก สามสี่ นาทีแล้วเราค่อยเช็ด ป้ายไปอย่างนี้เลยนะ ถ้าใครที่ชอบทำเนียบๆก็คงจะรู้สึกว่าเอ้ยวิธีการนี้มันมันไม่เนียบเอาซะเลยไม่ smart แต่สำหรับคนขี้เกียจอย่างเราๆเนี่ยก็ถือว่างานดีขึ้นก็ งานสวยขึ้นก็ถือว่าโอเคมันไม่ต้องซีเรียสมากมั้งไม่รู้เด้แล้วแต่สไตล์ใครสไตล์มัน พอเนี้ยเขาเรียกว่าตกแต่งนะอันนี้ส่วนตัวเรียกว่าตกแต่ง อืม เราไม่ได้ทำแบบเนี้ยบจัดๆตกแต่งแล้วสวยขึ้นถือว่าผ่าน เห็นตรงไหนอยากให้มันมีรอยก็ทาๆไปนะ อย่างนี้เลย เนี่ยแล้วฝั่งเนี้ยมันน่าจะเริ่มแห้งนิดหน่อยใช่ไหมเราก็เอาผ้าเช็ดเบาๆอย่าเช็ดเกลี้ยงนะเช็ดแค่พอพอแบบ สะอาดฮะ มันก็จะเหมือนมีการตัดเส้นขึ้นมา เราไม่ต้องเช็ดเกลี้ยงสุดนะถ้าเช็ดเกลี้ยงหมดก็ไม่เหลืออะไร <laughs> ก็เท่ากับไม่ได้ทำ เช็ดเท่าที่พอมันจะเข้าไปได้แต่ว่าถ้าใครอยากทำให้มันบรรจงกว่านี้ก็อาจจะใช้เป็น cotton bud ไง มันงานมันก็จะเนียบขึ้นอีกนะ อีกหนึ่ง step อันนี้แค่แบบ ให้รู้สึกว่า มันไล่แสงเงา ขึ้นมานิดนึง เนี่ยมันจะดูคล้ายๆตัดเส้นมา เอ้ยแค่นี้พอแล้ว แค่นี้งานก็ดูดีขึ้นแล้วเอาจริงพูดจริงๆมันไม่ต้องซีเรียสมาก วิล่วง เฮ้ยดูดีนะ <laughs> ชมตัวเองไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะดูแบบเฮ้ย ดูมีมิติมากขึ้นนะ แต่นี่คือสีเทาอ่อนนะถ้ารู้สึกว่ามันน้อยไปเดี๋ยวเดี๋ยวลองสีเทาเข้มดูไหม แต่ถ้าเทา ถ้าทาสีเทาเข้มเข้าไปทาด้านในดีกว่านะด้านนอกเป็นสีเทาอ่อนดีละ เดี๋ยวลองทาสีเทาเข้มเข้าไปด้านในนะเพิ่มเข้าไปแล้วกันเพราะรู้เพราะรู้สึกมันมันมันอ่อนไปนิดนึงนี่สีเทาเข้มนะ มันจะไม่ดำสนิทนะอันนี้ เออข้างในนี่น่าจะสีเทาเข้มนะแต่ด้านนอกน่าจะเป็นแค่สีเทาอ่อน กำลังพอดีเลยนะ เฮ้ยสีนี้น่าจะพอดีมากสำหรับด้านในนะ ด้านนอกไม่ควรใช้สีนี้นะ เพราะว่าจะเข้มไป โอเคถ้างั้นเราก็มาทำชิ้นนี้กัน ด้านนอกเราใช้สีเทาอ่อนนะ เพิ่มแสงเงาแค่นิดหน่อยพอ ด้านในใช้นะ โอเคต้องรีบไปเช็ดทีแรกเลยนะเนี่ยเฮ้ยสวยงาม เฮ้ยชอบครับ ดูดีดี เฉียบ แล้วก็ประหยัดด้วย <laughs> ง่ายด้วยที่สำคัญ <laughs> ชอบมากเลย เพราะงั้นก็เดี๋ยวจะ ค่อยๆทำตัวมันนะแล้วมาดูตอนเสร็จแล้วก่อนที่จะไปพ่นแลกเกอร์อีกทีหนึ่งนะมันจะได้ทำงานสะดวกนะโอเคนะ ก็นี้ทำการตัดเส้นด้วยปากกา Pigma Brush สีเทาอ่อนเรียบร้อยนะมันก็จะ เห็นลวดลายตามตัวพวกนี้ชัดขึ้นนิดหน่อยนะไม่ได้อยากให้มันชัดแบบโอ้โหดำปีอะไรขนาดนั้นนะก็ เนี่ยก็จะเป็นประมาณเนี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยพอมันเยอะไปเราก็เช็ดออกเนี่ยแค่นี้เช็ดออกง่ายๆอย่างนี้เลย เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะ พ่นเคลียร์ทับอะนะมันก็น่าจะไม่หลุดแล้วก็น่าจะอยู่กับตัวมันตลอดไป <laughs> เดี๋ยวเรามาลองดูกันหลังจากที่พ่นเคลียร์อีกทีหนึ่งนะ โอเค ให้ดูผลงานมันก็จะเพิ่มความเงางามนะเพราะว่าตรงตัวเนี่ยพ่นแบบว่ากลอสลงไปนะเราก็จะไม่รู้สึกว่ามันเป็นพลาสติกมากนักนะ แล้วก็ จะเห็นว่ามันมีความมี detail เพิ่มขึ้นมานิดๆหน่อยๆนะไม่ได้ไม่ได้ให้แบบ detail เยอะมากแล้วก็ดูดูไม่หนาตาจนเกินไปนะเพราะว่า ถ้าเราตัดเส้นด้วยสี ดำอ่ะมันจะดูเข้มมากเมื่อเทียบกับขนาดตัวมันอ่ะอืม เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นแบบแค่ใช้สีเทาที่เป็นสีเทาอ่อนนะแต่จริงๆสีเทาเข้มก็น่าจะพอได้นะ แล้วก็เช็ด ให้มันพอดีพอดีอ่ะตัวมันก็จะดูแบบเนี่ยเห็นไหม มันจะเพิ่มมิติขึ้นมานิดหน่อยแต่ว่าไม่ได้แบบ ไม่ได้เป็นงานที่เนี้ยบเท่ากับที่คนอื่นเขาทำอ่ะคือมันไม่ใช่การทำสีมันเป็นการตกแต่ง <laughs> พยายามใช้คำลูกเล่นภาษาไทย <laughs> อย่างตรงสี backpack เนี่ยก็จะเป็นสีแบบกึ่งมันกึ่งด้านนะมันก็จะไม่มันเงาเท่าตัวนะเพื่อให้มันดูมี detail นะ ตรงปืนนี่ก็เหมือนกันนะก็คือใช้เป็นแบบกึ่งมันกึ่งด้านนะแล้วก็ตัวมือเนี่ยจะเป็นแบบสีมันให้มันเข้ากับตัวเหมือนเดิมนะ แต่โล่เนี่ยด้านนอกจะเป็นสีแบบมันนะก็เข้ากับลำตัวนะแล้วก็ด้านในตรงนี้เป็นสีด้านนิดนึง กระสุนก็เป็นสีแบบ กึ่งมันกึ่งด้านนะ เสร็จแล้วเราก็มาประกอบเข้ากันทั้งตัวดีกว่าว่าเป็นยังไงนะ เขาจะมีแพ็คกระสุนปืนไว้ด้านหลังนะ มันควรจะอยู่ด้านซ้ายเนาะไม่งั้นมัน <laughs> กระดก ปืนนี่ก็เดี๋ยวถือไว้ดีกว่า ปิ้ง backpack เนี่ยน่าเสียดายมากนะที่เขาไม่ให้ดาบเลเซอร์มาเขาขี้งกมากเลยอะ แค่พลาสติกเลเซอร์อันเดียวน่าจะให้มาเนาะ แล้วก็โล่นี่ก็คือติดเข้าไปตรงนี้นะ โอเค ดูดีไม่ใช่เล่น ต้องทำท่าเหมือน ตรงกล่อง <laughs> รู้นะว่าต้องทำกันอย่างเงี้ยกันทุกคนอ่ะ <laughs> เท่ไม่ใช่เล่น แค่นี้ก็รู้สึกพึงพอใจมากแล้วนะ อุปกรณ์ก็ไม่เยอะมากด้วยไม่เปลือง <laughs> แล้วก็ไว้มาเจอกันใหม่คราวหน้านะสำหรับการทำ gundam นะมาดูกันว่า <laughs> จะถูกใจตัวไหนนะก็จะพยายามหาเทคนิคใหม่ๆที่มันไม่ซ้ำกันมาทำให้ดูนะ จะได้ไม่น่าเบื่อว่าแบบเอ้ยทำแต่แบบเทคนิคเดิมๆอะไรอย่างเงี้ย สำหรับวันนี้ก็ ลาก่อย